สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานนะคะ วันนี้ก็มีผู้โชคดีเนาะค่ะเพิ่นก็ มา ไหว้ ปู่ผ้าขาวอยู่ในวัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานเนาะค่ะ อาจจะพาไปเบิ้งนะคะพาไปถามเพิ่นเพิ่นพากันโศกหมานหลายบ่เนาะค่ะ หรือว่าเพิ่น มีตัวเลข ต่องวดในงวดวันที่ 16 มีนาคมไปเนาะค่ะ ค่ะ เห็นแต่เพิ่นพากันสี่ค่ะท่านผู้ชมกำลัง เพิ่นกำลังสี่เพิ่นกำลังสี่นะคะ ยังเห็นตัวเลขว่าจ้าคือซองแล้ว
เออแล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้
เพิ่นเห็นตัวเลข
เห็นจังซั่นกับดวงเจ้าเด้ แม่นอยู่เออนี่58
เลขธูปนะคะ
อันนี้มันงวดที่แล้วที่เขาถือกันหั่นน่ะ เนี่ยอันเนี้ย
ตัวใดนั่นจ้า
นี่58
หาไปบุ้ยคืองามแท้
งามคือหยัง
อันนี้เป็นจุดใหม่บ่
สาธุ
อัน383 838นี่เป็นเมื่อวานบ่
บัดนี้บ่เอาตัวเดียวนะปูเด้อขอจัก10ตัวเด้อปูเอ้ย
โอ้ได้ยินแต่เสียงวาน โศกหมานบ่ก็ค่ะ
โชคอยู่จ้านางลำมางวดที่แล้วโชคอยู่จ้าได้อยู่
แม่นอยู่ว่าจำได้คุ้นๆอยู่
ได้อยู่
ที่มันล่ำเมื่อแห่ปูมผาขาวมาเนาะค่ะ
ได้ก็เลยมาไหว้เพิ่นบัดนี้ก็สิได้มาอีกอยู่
มาอีกมื้อใดจ้ะ
พวกที่ถือน้ำกันหลายๆหั่นว่านัดกันก่อนแล้วซั่นนัดกันแล้วก็สิมาเอารถแห่มาลำถวาย
มื้อใดจ้ามีมื้อไป
มันยังอันนัดมือกันบ่ทันได้ต้องพวกอสมเขาว่างก่อนคุยกันก่อน
คุยกันก่อนแต่ว่าในงวดนี้บ่ค่ะ
จ้ะ จ้าภายในอัน
ต้องภายในงวดนี้เพราะว่าเฮาค่อยสิมีโชคงวดต่อไป
อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าแม่นอาจจะเป็นอาทิตย์อาจจะเป็นประมาณ12หรือ13นี่แหละเห็นเพิ่นเว้ากันไว้เด้
ค่ะ
อาจจะได้มาอีกอยู่
โอ้สิมาชุดใหญ่บ่ค่ะ
จ้า
งานสร้างที่ได้ยินว่า
เพิ่นจะเอารถแห่มาพวกที่เพิ่นถือหลายๆน่ะ
โอ้ได้ยินว่างานสร้าง
เพิ่นมาเมื่อนั้นน่ะมื้อที่มาลำมันน่ะเพิ่นบ่ลงรถเด้ คนบ้านเฮาน่ะมาบ่ลงรถลำนี้เลยไปกุดแห่ ว่าปู่ผ้าขาวนำไปบอกฮอดบ้าน เอาเฮ็ดหยัง2ตัว38เอาหาใส่แม่ว่าซั่นเขาเลยพากันได้หลายซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยขนลุกขนลุก
อยู่บ้านหนองบุ
น้องบูเพิ่นบอกคักขนาดนั้นเพิ่นให้คักขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ
นำไปฮอดบ้านพุ่นเด้
ขนลุกเลยค่ะ
นำไปหาเขา อันนั้นคนที่ได้เพิ่นบ่ลงฮอดรถเนี่ยวะ ฮอดบ่ลงมาไหว้ลาวเด้
เอาอยู่ไสบัดนี้
นำไปหาแล้วเขาฮอดบ้าน ไปเข้าฝัน
เมื่อเพิ่นมาลำ
ไปเพิ่นนำไปหา
บ่ ขี่รถมาจอดนี่ก็มาเบิ่งนางรำแป๊บนึงก็เลยพากันไปกุดแห่
ว่าเขาบ่ลงมาก็เลยนำไปบอก
เออ บัดนี้ยามเขาเมือเขาไปนอน มันนำไปเขาไปว่าอัน สิเอาอีหยัง 38 เอาหาใส่ตัวว่าซั่น เขาละพา
เออ บัดนี้สิบ่ได้ลงรถนี่ปู่
มันนี่สิไปอยู่พุ่นแล้ว หอควายพุ่นน่ะ
มันบ่ทันแล้ว มื้อนี้บ่ทันแล้ว
อันได้หลายปานใดก็ข้างวันลงหนึ่งหั่น
โอ้ เขาได้ บางคนเขาก็ได้ 50,000 บางคนก็ได้แสน บางคนก็ได้หมื่น ได้ 5,000 ได้ผู้ละพัน แล้วแต่ นางรำมาแปดคน กับบ้านนั่นอีกแปด เป็น 15 คน นางรำรวมเบิด 15 คน
ค่ะ
ว่ากันได้อีกงวดนี้เพิ่นก็สิมาอีกอยู่
ค่ะ
ประมาณ 12 หรือ 13 นี่ล่ะที่พากันมาอยู่ จ้า เพิ่นให้ทุกคนนั่นล่ะ นางรำมางวดนี้ได้ทุกคน พากันได้แล้วก็สิมาลำอีก บัดนี้ได้ก็สิได้มาลำอีกแล้วบัดนี้
จังอยากมาถ่ายเด้เนาะ เพิ่นมาลำเนาะ
ได้บอกกับเพิ่นไว้แล้วก็มา
แต่ว่าก็อยากได้เมื่อ
มาเดี๋ยวก็สิโทรมาบอกเพิ่นนี่ดอก บอกไอ้นี่ดอก มันก็สิมาบอกเขาจำไว้ว่าอันสิไปลำเลยจังซั่นจังซี่เพิ่นก็สิ
ค่ะ บอกให้ฮู้นำแน่เด้อค่ะ
ค่ะ สิได้
แต่ว่าคันบ่แม่นนี่ฮู้เพิ่นก็บอกอยู่ดอกค่ะ
ต้องโทรมาหาไอ้นี่ตลอดน่ะ
จ้ะ
สิมา จังมื้อนี้ก็โทรมาถามมาบอกก็มา
คือได้ยินว่ามื้ออื่นเพิ่นจะมีนางรำ
มื้ออื่นเพิ่นสิรำใหญ่ตัวรถแห่มาคือกันกระป๋อมเขียวคือเก่า
กระป๋อมเขียว
จ้า กระป๋อมเขียว
กระป๋อมเขียวมันโศกหมานบ่ค่ะ
กระป๋อมเขียวงวดนี้ว่าบ่ได้
เอา
งวดที่แล้วอัน 39 อันได้แสนหนึ่ง
โอ้
กระป๋อมเขียวน่ะจ้ะ
ปู่ให้มา
กับงวด 95 เขาก็ได้อยู่
ฝากบ้านที่บุญรักเพิ่นมา
ก็ได้สองงวดแล้วตัว
อ๋อ มื้ออื่นกระป๋อมเขียวก็สิมา
มื้ออื่นนี่ใหญ่ตัว ทั้งต้นเงินทั้งนางรำทั้งบึงกาฬก็สิมาตัว
โอ้ ก็สิมาเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยโทรหากระป๋อมเขียวเมื่อกี้นะว่าให้เขามามื้ออื่น เขาก็สิมามื้ออื่นล่ะ มาช่วงเช้า
แม่บ่มาบ่ค่ะ
บ่ได้มา สิไปเมืองเลยอยู่ ว่าสิไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นจ้ะ
ก็เลยได้มามื้อนี้
จ้ะ
ได้มาหาปู่ก่อนเนาะ
จ้ะ ก็สิมาอีกก็สิเป็น 12 13 พุ่น
ก่อนที่สิ
ก่อนที่สิเลข
มื้ออื่นก็ใหญ่ แต่ว่ามื้องานสร้างอีหลีประมาณ 12 13
จ้ะ
โอ้ ท่านผู้ชมอย่าพลาดเด้อค่ะ
นัดกันแล้วก่อนจะสิมา จ้ะ จ้ะ
กำหนดการเพิ่นนะคะ
กำหนดการสิมาหาอันปู่
ค่ะ
มื้อนั่นล่ะ มื้อแล้วสิให้โตดีบัดนี้
ก็สิไปบอกคือเก่า
ว่าเนาะ
จ้า เพิ่นก็สินำไปบอก
บอกคือเก่า เด้อ จะฟ้าวลงรถผู้นั้น
อยู่หั่นล่ะว่าติ
อยู่ทางรถนั่นล่ะ ปู่สิได้นำไปบอก
ปู่สินำไปหาได้ว่าติ
คือเก่าอันแหม
ให้แต่เพิ่นเอาเงินมาให้ฝากหมู่มาทานเอา ให้เราอยู่เทิงรถนั่นล่ะ เนาะค่ะ
ทางรถพุ่นเหรอว่าติ
เฮานี่แหละ
มันนำไปบอกเขาคักเขาเนี่ย นำไปบอกฮอดบ้านนี่ ค่ะ แม่นั่นใส่ชุดขาวเลยนำไปบอกเขา
โอ้ ปู่ลูกมาลูกหลานมาคู่มื้อก็บ่นำไปบอก
สามตัวรถเอาหาใส่รถบริษัทบอกเขา เขาก็ได้หลายตัวเนาะ
จ้า
ได้ทั้งตัว
ตรงๆเลยเนาะ
ได้ตรงๆเลย มีพาเพิ่นมาอันนั่นดอก เพิ่นมาบนมานี่
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เพิ่นมาบน
พาคุณยายเพิ่นมากราบมาไหว้
ค่ะ
เพิ่นบ่เคยมาแม่นบ่
บ่ คุณยายบ่เคยมาจักเทื่อจ้ะ ลาวเพิ่งมานี่ล่ะ
บ่เคยมาจักเทื่อ
ลาวก็สิได้สมใจลาวอยู่ดอก ลาวเพิ่งมาเด้
เพิ่งมาครั้งแรก
มื้อนี้ก็เลยอันว่าเจ้าของได้ก็เลยซื้อผลไม้มาไหว้เพิ่น
ค่ะ
ก็สิได้มาลำถวายลาวอยู่ดอก
จ้ะ
แล้วบอกกับลาวไว้แล้วเด้
บ่พื้นโชคลาภนี่เฮาก็ได้มานำเราตลอดแม่นบ่คะ
งวดว่างัน39หันก็ซื้ออยู่ค่ะไปซื้อข้างบนมาบ่เอาข้างล่าง
บ่ลงล่าง
ได้39 38แล้วก็สองงวดติดต่อกันเลยเด้นี่
ค่ะ
งวด95หันก็บ่ซื้องวดที่มางวดแรกน่ะมารับงวดแรกอะนะได้95เด้ที่ออก 95
เก้าหาเจ้าบ่ซื้อติ
บ่อันนั้นมารับงวดแรกเด้น่ะ
ค่ะ
นี่ได้มารับบ่แม่นโอ้ยบ่เราคนหัวลูกว่าแม่น4เทื่อแล้วบ่ได้มารับถวายเพิ่น
ค่ะ
นะมาขันมาที่12ที่13ก็เป็นครั้งที่5
โอ้
ค่ะ
ขันมา
ได้มาเรื่อยๆอันแม่จำมันเราก็คือฮอดแล้วก็โทรหาตลอด
ขันมามืองาน
ค่ะ
ว่ามาให้มาให้มา
ค่ะ
ปู่แล้วว่าสิได้มาดูอยู่ดอกว่าซั่น
โอ้
แสดงว่า
ก็แสดงว่าสิโชคตลอดเด้เนาะ
ตัวสนะ
แล้วว่านั่งลำสิได้มากันอีกอยู่เด้อว่าซั่นแล้วว่าสิได้มาดู
โอ้มื้ออื่นเขาต้องล่ำได้เจตัง
เนาะ
ลำ
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งถือกล่องมื้อหนึ่งต้องล่ำ
มื้ออื่นก็งานใหญ่คือกันเด้มื้ออื่น
มื้ออื่นก็งานใหญ่เนาะค่ะเนาะ
คนสิมาหลาย
งานใหญ่วันที่12 13งานสร้างนะคะ
เบิ่งแต่เพิ่นที่กับเขาวไว้ถ้าต้อนรับแขก
อันคุณแม่นี่ฝันดีบ่
ว่าเมื่อคืนก็ว่าฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดแน่นอ
โอ้ฝันว่าได้กินเนื้อคือสิได้ก้อนใหญ่อยู่ดอกคือ
ถ้าฝันแบบนี้แม่นแล้วเด้นี่
แม่นแล้วถือ
ฝันดีอยู่เมื่อคืนแต่ว่าสิมาหาเพิ่นฝันดีดี
ค่ะ
ว่าสิได้มาหา
ฝันว่าสิได้กินเนื้อก้อนใหญ่
ฝันได้กินพุ่นละกินคักกินแน่
โอ้ได้กินเลยบ่คะ
ฝันว่าได้กินเลย
แค่ว่าสิมาหาปูกับฝันแล้วกับฝันดีแล้วนะคะ
แค่ว่าสิไปหาเด้อปู่มื้ออื่นนั่นฝันแล้วเมื่อคืน
แสดงว่าปู่เราก็รับรู้แล้วเนาะ
ได้กินเนื้อก้อนใหญ่
ฝันได้กินเนื้อโอ้ยกล้วยเนื้อแซ่บกินกับเหล้า
เพิ่นก็อยากให้มาหาเนาะ
กินเหล้าหงผู้เด้
อืม
เหล้าเพียวๆเป็นเหล้าหงผู้เด้
ค่ะ
ฝันได้กิน
ค่ะ
ป้าดจังได้ก็ถืออีกแน่ล่ะ
ถึงละ
บัดนี้อยากถามว่ามีตัวมักในใจอยู่บ่ก่อนที่สิมาอัน
ตัวมักในใจกับ8558แล้วนะมัก
ตรงอีกแล้ว ตรงเลขธูปดิหนูว่าเป็นกับ
ตรงก็เลขถูก
8558คือมักตัวนี้บ่ค่ะ
มักมักอยู่
เราก็มาเห็น
ก็มาเห็นอยู่นี่
ยูทูบ
ก็เลย
มาเห็น YouTube หรือมันตรงเลขอันคุณแม่ติ
จ้า
โอ้นะคะ ตรงกับเลขกับคุณแม่
การ มามือนั่นล่ะเบิ่งปู่เพิ่นสิให้คือกันบ่
ค่ะ ค่ะ
รอเด็กปูเฮา
เนาะ
มาหาปู่เพิ่นให้คือกัน
กันเข้ากันอีกนี่โยนมันใส่กระคางแล้วเนาะจ้ะ
หยุนคักๆเลยล่ะ
ค่ะ
มาลำคักๆเลยล่ะบัดนี้
ค่ะ
สิเป็นผู้จ้างนางลำเองหรอกบัดนี้
อืม
เจ้าของก็สิลำพร้อมฮะเดี๋ยวหัวซักหัวขมเลยแล้วว่ากันมันได้หลายที่บ่มาหากูแล้วว่ะ
แม่นบ่
แต่มันทุกงวดงวดละซ้ำนี่ล่ะ
งวดนี้จะได้เท่าไหร่ก่อน
ได้บ่หลายดอกได้พ่อค่าเบียร์นี่ล่ะ
แต่คนเอิญมานำกันนั่น
ได้หลาย
รวมแล้ว
เจ้าได้หลาย
รวมๆแล้วได้หลายแสนแม่นบ่ค่ะ
เจ้าได้หลาย
เพราะว่าปูนั่นไปบอกสามโตเนาะ
ปูนั่นไปบอกสามโตค่ะท่านผู้ชม
อ๋อมีเสียงกระซิบจากแม่นี่บอกว่าอย่าลืมบ้านเลขที่ของปู่ผาขาว
ปูเด้อบ้านเลขที่แล้วหั่นน่ะ
495
อีกคนนึงของไผของคนนี้ซื้อของไว้
ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็จะเริ่มพิธีแล้วนะคะ เลิกดีแล้ว กับแก้ก็ฮ้องแล้ว
ทักเลยว่าสิได้โชค
กับแก้ฮ้อง
ทักแล้วว่าสิได้โชคติจ้ะ
โชคใหญ่แล้วไป
โอ้ย
อยู่ดีๆ กับแก้ก็ฮ้อง
เพิ่นว่าจั่งใดก็แม่นี่ คือคักแท้ว่าซั่นแม่นี่ว่า
ห้า หก เจ็ด
เจ็ดเหรอ
กับแก้ฮ้องเจ็ดเทื่อค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้พระอาจารย์กำลังทำพิธีนะคะ ค่ะท่านผู้ชม คุณป้านะคะ เพิ่นก็ได้มาลำเนาะค่ะ เพิ่นมาลำในมื้อที่แห่ที่อัญเชิญปู่ผ้าขาวมาในวัดเนาะค่ะ เพิ่นก็มีโชคนะคะ มีโชค ในงวดที่ผ่านมานะคะ ได้ 38 ถูก 38 เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยได้มาไหว้ปู่นะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นติดธุระ เพิ่นจะบ่ได้มา เพิ่นเลยมาก่อน มามื้อนี้ก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเว้านะคะ จมปากจมคอเว้าว่ามื้อนี้จะมาหาปู่นะคะ เพิ่นก็ฝันเลยค่ะท่านผู้ชม ฝันดีเลยนะคะ เพิ่นเว้าความฝันให้ฟัง เพิ่นก็ฝันว่าได้กินเนื้อก้อนใหญ่นะคะ และเพิ่นก็มีตัวเลขในใจเนาะค่ะ ตัวเลขในใจของเพิ่นก็คือ 5885 นะคะ ซึ่งก็มาตรงกับเลขที่มีคนจุดไว้นะคะ อยู่ตรงข้างหน้าปู่ผ้าขาวนะคะ ก็จะเป็นเลข 58 นะคะ ซึ่งตรงกับเลขที่ล่อมมักมาเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็บ่แน่เด้อค่ะ อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคในงวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะ แอดกะนำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ท่านผู้ชมกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกกะอย่าว่าให้กันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ